ไม่ได้เปิด เออมันไม่เปิด
No, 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 no.
มันดึงแล้วมันไม่อันนี้เหรอมึงก็พากูปิดแต่ตอนนั้นไง ต้นทำไมไม่ไป บ้าเขาต้องรอให้คนอันนี้กดให้หรอก
Oh, he tried it. Oh!
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ร้านนะคะ โชว์รูมที่มีรถที่เลือกมากกว่า 200 คันนะคะ โชว์รูมของเรามี 2 สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่อำเภออรัญประเทศนะคะ สาขาที่ 2 อยู่ที่ชลบุรีนะคะ บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองค่ะ วันนี้โยมรถมานำเสนอค่ะ เป็นรถครอบครัวไซส์มินิกระทัดรัดนะคะ ขับขี่คล่องตัวนะคะ สวยงามมากพร้อมประตูสไลด์ข้างไฟฟ้าค่ะ สวยงามมากๆ แล้วโยจะพาไป test drive กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เดี๋ยวโยพาไปนั่งข้างในนะคะ ว่าข้างในกว้างสวยและหรูขนาดไหนค่ะ ไปเลยค่ะ
No, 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 no.
พุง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 
ปิดประตู
โหยแม่งประตู <laughs> กูต้องดึงปิดอีกระบบไฟฟ้าทำงาน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้ TOYOTA SIENTA คันนี้ภายในกว้างมาก นั่งสบายนะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัว 3 แถวนั่งค่ะ เดินทางไกลๆสะดวกสบายมากเลย ลูกหลานคุณพ่อคุณแม่นั่งสบายเลยนะคะคันนี้บอกเลยสวยมากๆ ภายในกว้างขวางดูแอร์เย็นมากนะคะแอร์บอกว่ามีแอร์ด้านหน้าแล้วก็แอร์ด้านหลังด้วย เย็นมากเย็นสบาย เบาะเป็นเบาะ3แถวนั่งนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าเป็นคนโตก็นั่งได้2ท่านนะคะ ถ้าเป็นเด็กก็นั่งได้3ก็คือรถครอบครัวไซส์มินิมินิมินิเล็กๆเลยค่ะ ก็คือสำหรับใครที่อยากไปกับครอบครัวใช่ไหม แนะนำเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวไปดูส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปเลย คอนโซลด้านหน้านะคะ ดีไซน์มาค่อนข้างหรูหรานะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะคันนี้ กว้างขวางมากเลยค่ะ ดูจากตัวโยนะที่นั่งก็คือโอ้โห สุดยอดมากค่ะ ภายในกว้างขวางค่ะ นั่งสบายมากเลยนะคะคันนี้ เป็นรถครอบครัวไซส์มินิค่ะ หาที่จอดง่าย แล้วก็ขับขี่คล่องตัวสะดวกสบายมากเวลาเลี้ยว ภายในก็กว้างนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลย แล้วก็ข้างในเบาะ3แถวนี้นะคะ สามารถพับระดับนะคะ แล้วก็สามารถวางของได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ TOYOTA SIENTA เมื่อสักครู่โยพาไป test drive มาแล้ว ขับดีมาก แล้วก็นิ่ม นิ่มและข้างในเงียบมากเลยค่ะ ลูกค้าค่ะเงียบมากเลย นั่งสบายและกว้างขวางด้วยไปกับครอบครัวก็โอเค เพราะว่า โอเค เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ TOYOTA SIENTA คันนี้ค่ะ เป็นรถปี 60 นะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นรถครอบครัวไซส์เล็กนะคะคันนี้ราคาเพียงที่ 509,000 บาทนะคะ รูปทรงดีไซน์ด้านหน้านะคะ ดูดีและหรูหรานะคะ และที่สำคัญประตูสไลด์เป็นไฟฟ้าได้ไปนี่คุ้มมากเลย TOYOTA SIENTA รถปี 60 1.5 นะคะ ไมล์วิ่งเพียง 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ สนใจโทรจองมาได้ที่เบอร์ 099-242-6556 ค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่จองรถคันนี้กับโย โยแจกไปเลยค่ะ Samsung Galaxy A01 วันรับรถค่ะลูกค้าค่ะ วันรับรถรับโทรศัพท์มือถือไปด้วย รับทั้งรถรับทั้งโทรศัพท์นะคะ Samsung Galaxy A01 ใครที่ชมในคลิปนี้นะคะ แคปหน้าจอมาหาโยทันทีเลยนะจ๊ะ จองเลย รับรถรับ Samsung Galaxy A01 ไปด้วย วันนี้โยขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย